ข้อสอง เมื่อผู้ที่ได้ นะ ได้พบได้ฟัง นะ ได้ยินจากบรมผู้ที่อยู่ในฐานะครูนั้นแล้ว ก็เข้าไปตั้งความละอายทั้งความเกรงความทั้งเกรงกลัวความรักความเคารพไว้อย่างแรงกล้าแล้ว ก็ พยายามเข้าไป หาเข้าไปหา นี่ผู้ที่เห็นความจริงก็จะเข้ามาหา อาตมาก็รอรออยู่เนี่ย เข้ามาหาแล้วก็จะมาไต่ถามสอบถามเป็นครั้งเป็นคราวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ตอนนี้เรียกใหม่ ไม่เรียกแล้วว่า โพธิลักษณ์เฉยๆนะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ภาษิตนี้เป็นอย่างไร จะถามภาษิต เนื้อความแห่งภาษิตนี้เป็นอย่างไร ท่านเหล่านั้นย่อมเปิดเผยนะ ผู้ที่อยู่ในฐานะครูคืออาตมานี่แหละ ก็จะเปิดเผยข้อที่ยังไม่ได้เปิดเผย โอ้โหเปิดเผยมาจนไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ ทำให้แจ้งข้อที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง หมดแล้วมั้ง ยังไม่หมดหรอกอาตมาจะทำอยู่เรื่อยๆยังทำให้แจ้งอยู่เรื่อย และบรรเทาความสงสัยแหมอันนี้เนี่ยอาตมาก็ หวังว่านะ ท่านจะบรรเทาความสงสัยกันในธรรมอันที่เป็นที่ตั้งแห่งความสงสัยหลายประการแก่เธอ ดูกระภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นเหตุเป็นข้อที่สองย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญา ปัญญายะ หรือปัญญายติได้ปัญญา เพื่อได้ปัญญาปัญญายะเนี่ย เพื่อการได้ปัญญา หรือปัญญายติเนี่ย แล้วปยานใหญ่ เพื่อความบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้วก็ ทวน ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งมานั่นแหละ ข้อที่หนึ่งที่สองเรื่อยมาเรื่อยยาวไปเรื่อยแต่ท่านไม่พิมพ์ละท่านปยานใหญ่ไว้เลยตัดไว้ละไว้ในฐานที่เข้าใจ ข้อสาม เธอฟังธรรมนั้นแล้วย่อมยังความสงบสองอย่าง นะ พอได้ฟังธรรมนี่แล้วเกิดความสงบ สงบอะไร คือความสงบกาย และความสงบจิต ให้ถึงพร้อม นะ ความสงบกายสงบจิตให้ถึงพร้อม ความสงบที่ว่านี้เป็นความสงบอย่างโลกุตระ ซึ่งความสงบ ที่เป็นความเป็นโลกุตรธรรมนั้น มันเป็นความสงบที่ไม่ใช่เรื่องของกายไม่ใช่เรื่องของร่างกาย นี่ไปใช้ศัพท์คำว่ากายซ้ำอีกเพราะว่ากายสงบ จิตสงบ แต่คำว่ากายสงบก็ตาม กายสงบไม่ได้แบบหมายความว่า ร่าง กายสงบไม่ได้หมายความว่าร่าง ร่างนี่คือสรีระ ภาษาบาลีส่วนกาย ไม่ใช่ร่าง กายนี่ไม่ใช่ร่างแต่กายนั้นมีความเป็นร่างด้วย จริงๆแล้วความสงบไม่ได้หมายความว่าร่างสงบ แต่ กายสงบไม่ได้หมายความว่าเอาสรีระสงบ ฟังให้ชัด กายสงบนี่ ไม่ได้หมายความว่าร่างข้างนอกบอดี้ข้างนอก ดินน้ำไฟลมข้างนอกมันสงบ สงบคือมัน มัน แม่มันจะไม่รู้อธิบายยากแล้วตอนนี้ ไอ้ร่างสงบไอ้ body หรือว่าร่างมันสงบมันหยุดเฉยๆมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าคำว่าความสงบคำนี้เนี่ย มันไม่ใช่สงบ แต่มันมีเหตุให้สงบคือตัวที่ทำไม่ให้สงบมันตายตัวที่ไม่ทำให้ไม่สงบมันหายไปมันไม่มีในจิตอีกมันไม่มีในกายอีก ตัวที่ทำให้ไม่สงบไม่มีในกายตัวที่ทำให้ไม่สงบไม่มีในจิตจึงเรียกว่ากายสงบจิตสงบ แต่ร่างนั้นคล่องแคล่วว่องไว เออ ยิ่งสงบสงบจากสงบจากกิเลส กิเลสมันออกไปกิเลสมันตายไปกิเลสมันไม่มีในกายมันไม่มีในจิตกิเลสไม่มีในกายกิเลสไม่มีในจิต กายก็ยิ่งคล่องแคล่ว ปาคุญญตากายะปาคุญญตา จิตก็ยิ่งคล่องแคล่วจิตตะปาคุญญตา ตรงบอกกำกับบาลีนี่ค่อย จะค่อย ค่อยสบายใจหน่อยไม่งั้นคนก็ว่าพูดอะไรว่าไม่รู้เรื่องเอ้าคนรู้บาลีหน่อยก็จะได้อ๋อ ท่านใช้ศัพท์คำนี้เลยพยัญชนะบาลีอันนี้เหรอใช่นี่แหละ ปาคุญญตานี่แหละสงบ แต่ปาคุญญตาแปลว่าอะไรแปลว่าคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียว สงบเนี่ยคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียวซึ่งมันเป็นภาษาสรีมหามายา เป็นภาษาที่ซ่อนอยู่ใน สองในหนึ่งหนึ่งในสอง อาตมาอธิบายธรรมะมาถึงขั้น ภาษาว่าเป็นภาษา หนึ่งในสองสองในหนึ่งในสองเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ท่านพุทธทาสก็พยายามจะพูดถึงเรื่องนี้แล้วท่านใช้ภาษาว่าภาษาคนกับภาษาธรรม ท่านพุทธทาสก็พยายาม แต่ก็ยังยังยากอ่ะยังแยกไม่ค่อยออกกันยังเข้าใจกันยังไม่ได้แต่ท่านพุทธทาสพอรู้บ้างแล้ว แต่พุทธทาสพอรู้บ้างแล้ว อาตมาก็มาขยายความต่อต่อ เพื่อที่จะให้มัน ชัดยิ่งขึ้น แต่พุทธทาสก็นำมาก่อนแล้วบ้าง ท่านก็ทำได้ขนาดของท่านอาตมาก็มาทำต่ออีก ต่อยอดไปให้มันชัดเจนให้มันครบให้มันบริบูรณ์เพิ่มเติม ใครจะหาว่าอาตมานี่ใหญ่กับท่านพุทธทาสก็ตามใจมาเบ่งมาเบ่งอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่ากัน ใครจะว่านั่นก็เรื่องของเขาไม่มีปัญหาอะไรหรอกหาว่าอาตมามาข่มท่านพุทธทาสก็แล้วแต่ อาตมาก็ไม่มีปัญหาอะไรใครจะว่าอาตมามีหน้าที่ที่จะทำธรรมะให้ ชัดเจนยิ่งขึ้นถูกต้องยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง แม้แต่อันใดที่ท่านพุทธทาสท่านว่ายังไม่ถูกท่านพูดไปท่านอธิบายมันยังไม่ถูกอาตมาก็ว่าไม่ถูก ก็แก้ให้มันถูก ก่อนใครจะว่าอาตมาว่าพอมาเบ่งมาใหญ่มาข่มมาดูถูกดูแคลนไม่ใช่ ทำให้ถูกไม่ใช่ดูถูกทำให้ถูกทำให้ต้อง ทำให้สมบูรณ์ นะ เพราะงั้นใน ความสงบ จึงไม่ใช่เรื่องสามัญง่ายๆ นะสงบกายสงบจิต จึงไม่ได้พาซื่อนี่อะไรเรียกว่าจะต้องรู้จักด้วยปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาก็เข้าใจความสงบกายความสงบจิต ไม่ได้ง่ายๆ ก็จะไปพาซื่อเอาร่างเอาสรีระสงบนี่คือกาย จิตสงบก็คือจิตหยุดหยุด จิตนิ่งๆจิต อยู่เป็นหนึ่ง ฟังจิตอยู่เป็นหนึ่งดูให้ดีๆ จิตอยู่เป็นหนึ่งของเขาคืออะไร จิตอยู่หนึ่ง ไม่คิดไม่ฟุ้งไม่อะไรอยู่เฉยๆเนี่ยเป็นหนึ่งของเขา แต่ของพระเจ้าเป็นหนึ่งนั่นคือไม่มีเพื่อนสอง จิตสงบเป็นหนึ่งของพระเจ้าคือไม่เพื่อนสองคืออะไรเพื่อนสองคือกิเลส กิเลสตายไปแล้ว จึงเรียกว่าเป็นหนึ่งแต่ก่อนอยู่กับกิเลสมีเพื่อนสองอยู่ตลอดเวลา คำว่าเพื่อนสองนี่ก็เป็นศัพท์ของพระพุทธเจ้าที่สอนที่บอกไว้ แต่ก่อนมันมีแต่กิเลสเป็นเพื่อนอยู่ เดี๋ยวนี้มันเป็นหนึ่งคือไม่มีกิเลส นี่คือสงบ เพราะฉะนั้นจิตที่ไม่มีกิเลสแล้วนี่จึงยอดเยี่ยมเลยเร็วไวปราดเปรียว คล่องแคล่ว เป็นปาคุญญตาอย่างที่ว่า เพราะจิตนี้บริสุทธิ์สะอาด ปริสุทธาประโยชน์ตามุทุเร็วว่องไวคล่องแคล่ว เป็นจิตอ่อนไหวไวไวเร็วมุทุนี่แปลว่าอ่อนแปลว่าไหวไวเร็วปรูปประปูปราดมาก จึงเหมาะสมกับกรรมการงานทุกอย่างกรรมัญญา ทำกรรมการงานอะไรก็ต้องดีควรถูกต้องไปหมด ยิ่งทำยิ่งดีจิตใจยิ่งเจริญยิ่งประภัสสรจิตใจยิ่งประภัสสร และยิ่งเจริญก้าวหน้าประภัสสรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้น